ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับผม อ่ามื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดิน มาหนางานการเลื่อยไม้นะครับผมเพราะว่า อ่าเลยอยากมาเนี่ยรีวิวใบเลื่อยสายพานนะครับผม อ่า ที่เลื่อยไม้มานะครับหนุ่มชาวดินได้ใส่ใบเลื่อยหลายขนาดนะครับก็เลยมารีวิวว่า อ่าแต่ละขนาดที่ มาลองเลื่อยเบิ่งเนี่ยมันมีคุณสมบัติแบบใดนะครับว่าเลื่อยดีแบบใดนะครับ เพราะว่าไม้เลื่อยแต่ละชนิดนะครับมันมันเหมาะสมกับไม้คนละชนิดกันนะครับผม มาเบิ่งได้เลยนะครับ นะครับ จะมารีวิวนะครับอ่านี่ใบเลื่อย สายพานขนาดนะครับชื่อเรียกว่า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับหรือว่า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่ ความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่สามสิบสี่ มิลนะครับ ความหนาของใบอยู่ประมาณมิลหนึ่งนะครับ ระยะห่างของฟันนะครับ มีสองระยะนะครับผม เพิ่นเอิ้นเพิ่นเรียกว่าสองทับสามทีนะครับ อาสิหมายถึงว่า ระยะห่างนิ้วหนึ่งนะครับจะมีจำนวนฟันสามฟันกับสองฟันนะครับผม อันนี้มันเหมาะสมกับใดครับตามเอาความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับตัวนี้ มีความคมของใบเลื่อยที่คมกว่า เอ็ม สี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือใบมันทีครับการเดินของใบเลื่อยการเดินเลื่อยอาจจะช้านะครับ ข้อดีก็คือผิวครับผิวที่เลื่อยออกมานะครับสี ค่อนข้างสีเกลี้ยงนะครับ บ่ค่อยเห็นฟันเลื่อยหลายนะครับผม และปัญหาการขึ้นขึ้นลงลงของใบเลื่อย บ่ค่อยมีนะครับผม เหมาะสำหรับเฮาเลื่อยไม้หนาน้อยๆนะครับหนา บ่เกินหนาสิบนิ้วนะครับสิเลื่อยได้ดีเลยครับตรงดีเป็นแนวดีนะครับ ครับผมอีกตัวหนึ่งคือใบเลื่อย เอ็ม สี่สิบสอง นะครับนี่ครับ ความกว้างของใบซ้ำกันครับ สามสิบสี่มิลซ้ำกันครับแตกต่างคือ อ่าชนิดของของเหล็กที่มาทำเป็นใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ ระยะห่างของฟันต่างกันครับอันนี้ระยะห่างอยู่ที่ นิ้วหนึ่งนี่ต่อหนึ่งฟันนะครับ นะครับเห็นบ่ครับ ใบเลื่อยมันจะ ความห่างต่างกันความถี่ต่างกันนะครับ ข้อดีของที่ผมเคยใส่นะครับ M อันนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ M อ่า สี่สิบสอง นะครับ สามารถเลื่อยไม้หนาใหญ่ได้นะครับ นะครับ สามารถเลื่อยได้ไม้หนาใหญ่ได้แต่ว่ามีข้อเสียคือ รอยขูดของฟันนะครับจะเห็นชัดกว่านะครับ นี่ครับคือรอยขูดของฟันนะครับนี่ อ่ามันจะมีรอยฟันเลื่อยอยู่นะครับมันจะเป็นนี่ครับเห็นไหมครับ ครับอันนี้ของเป็นการเลื่อยของ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นี่จะเรียบเนียนกว่านะครับแต่ว่า การเดินเลื่อยนี่จะช้ากว่านะครับ และแนวก็ตรงแนวตรงดีครับหาสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็ความคมของฟันนี่ก็สิคมทนกว่า เอ็ม สี่สิบสอง นะครับนี่คือ เอ็ม สี่สิบสอง นะครับ ก็ใส่ดีพอๆกันนะครับ แต่ว่าใบเลื่อยติดเล็บค่าใบเนี่ยผมเคยใส่แล้วครับ มันมันรู้สึกว่า เลื่อยเนี่ยครับมันสิกระเดิดนะครับ มันสิกระตุกนะครับ แล้วก็ฟันเล็บที่ติดมันชอบหลุดนะครับมันก็บ่บ่เหมาะปานใดครับในการที่มา ใส่แบบนี้นะครับ มันอาจจะบ่คือใบเลื่อยวงเดือนนะครับที่มันติดเล็บค่าใบที่ติดค่าใบมันสิคมทนแต่ว่า ติดเล็บตัวนี้นะครับมันเป็นเหล็กค่อนข้างจะบางนะครับมิ่นเดียวนะครับการการเชื่อมการออกอาจจะบ่ดีนะครับอาจจะหลุดนะครับ บ่คือเหล็กพวกนี้นะครับมันก็สามารถรับได้นะครับ มาเบิ่งนะครับว่าวิธีการการเลื่อยผลงานการเลื่อยออกมาสิเป็นประมาณใดนะครับอันนี้สิให้เบิ่งคือ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ใส่ใบเลื่อย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็แนวก็โอเคอยู่ครับใส่ได้นะครับผม แต่มีเทคนิคนะครับเวลาการลาก ลากเลื่อยเขาเนี่ยครับ ความเร็วก็ให้สัมพันธ์กับการกินไม้นะครับผม นี่ครับตอนนั้นอันนี้ครับการสหาขาเขาลากความเร็วของเลื่อยบ่สัมพันธ์กับ การกินไม้ของเลื่อยนะครับเดี๋ยวลักษณะมันสิกระเดือดจังซี่นะครับเห็นบ่ครับ เห็นแนวบ่ครับแนวมันสิบ่ตรงนะครับ ตอนตีตับทางนี้นะครับทางไงนี่แนวบ่ตรง กับใบเลื่อยนี่เป็นใบเลื่อยที่นะครับ การที่เฮาสิมาเลื่อยไม้เนื้อแข็งนะครับ จะช้านะครับ บ่เร็วเท่าที่ควรนะครับ มันเหมาะอ่าไม้เลื่อยที่เหมาะกับไม้เนื้ออ่อนนะครับเมื่อค่อนข้างสิบ่ต้องบ่เป็นไม้แข็งนะครับ นี่ครับ สังเกตเบื้องนี้ที่ที่เฮาลากลากไอตอนที่ลากเลื่อยตอนที่เฮาตีตับนะครับ มันจะมีหมอง นี่ครับนี่แนวนี้อาจสิบ่ตรงนะครับนี่แนวนี้ตรงสิบ่ตรงอาจเป็นนุ่นๆอยู่ครับ เพราะว่าเฮาลากเลื่อยเร็วเกินไปนะครับเฮาต้อง อ่าขยันนะครับ มันลงซองเบื้องแนวเลื่อยเป็นประจำนะครับบ่แม่นว่าสิเดินอ่าอยู่อย่างเดียวนะครับ เฮาต้องเบิ่งนำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใบเลื่อยตัวนี้ครับ ถือว่ามันจะช้าหน่อยนึงก็โอเคใช้ได้ครับเรียบเนียนดีนะครับ เฮาเขาเวลาเขาไปประกอบเฮารีดใหม่แค่รอบสองรอบนะครับก็โอเคใช้ได้แล้วนะครับ นะครับก็เลยมาอยากรีวิวให้เอ่อเว้าให้ฟังครับว่าใบเลื่อย อ่า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับซื้อมันนะครับที่ทางร้านเพิ่นนะทางทางไอ้ ผู้ผลิตเพิ่นว่าเรียกว่า เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเลื่อยก็ โอเคบ่มีปัญหาหยังนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเป็นการซอยไม้เป็นแผ่นๆแบบนี้ครับหนาบ่เกินหนาหนาแปดนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วนี่ครับเลื่อยได้ดีนะครับ ถ้าเข้าเลื่อยอ่า ลากเลื่อยก็เร็วค่อนข้างจะเร็ว อ่าใบเลื่อยเขาจะเป๋นะครับ เป๋มันสิเป็นอาจสิเป๋ขึ้นเป๋ลงนะครับเฮ็ดให้ข้องบ่บ่ตรงนะครับถ้าหากเข้ารักษาจังหวะได้ นะครับ ในการอยู่เลื่อยนะครับ มันก็เฮ็ดให้ไม้เข้าเที่ยงนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ หนุ่มชาวดินก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้ำนะครับ ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างครับผมสิมี เทคนิคกับงานไม้นะครับ การเลื่อยไม้การประกอบไม้นะครับ การสร้างบ้านนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับงานไม้เทคนิคต่างๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำด้วยครับผม สวัสดีครับ